ดูถูกในอาชีพคุณแม้แต่ตอนนี้คุณจะเป็นพนักงานทำความสะอาด จงภาคภูมิใจแล้วใส่ภารกิจชีวิตมันเข้าไป ให้ความหมายกับสิ่งที่คุณทำซื่อสัตย์กับคนที่คุณเป็น ถ้าอาชีพที่คุณทำอยู่ มันไม่น่าซีวิไลสำหรับคนอื่น แต่สำหรับคุณ คุณกำลังส่งลูกคุณจบปริญญา และไปเป็นทรัพยากรสำคัญของประเทศชาติของโลก และคุณสามารถเซตภารกิจชีวิตของคุณในทุกๆวันในทุกๆกิจกรรมที่คุณทำได้เลย แม้แต่วันนี้คุณต้องเฝ้าพ่อแม่ที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ ให้คุณเซตภารกิจชีวิตอันยิ่งใหญ่ของลูกคนหนึ่งที่เป็นอภิชาตบุตรทำกับข้าวให้แม่กินป้อนข้าวพ่อกำลังกตัญญูอย่างยอดเยี่ยมกับพ่อแม่ของคุณ นี่คือภารกิจชีวิตของคุณใส่ความรักเซตสิ่งนี้เป็นภารกิจแห่งจิตวิญญาณดวงนี้ที่มากตัญญูรู้คุณให้กับบุพการีที่ให้กำเนิดคุณมา ใส่ความหมายเข้าไปในภารกิจชีวิตของคุณ และคุณจะทำมันได้ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย คุณจะไม่มีวันใช้ชีวิตแบบสังกตายไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอยู่ในตอนนี้ก็ตาม